พาขึ้นไปเด้อพี่น้อง ขึ้นเขาอันภูฟ้าภูชี้ดาว พายางขึ้นไป ขึ้นไป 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 ขึ้นไปพุ่นนะ อีหยัง แนมเห็นแต่หน้าผา โอ้ยโอ้ย ลมปากแตกซะ มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งเอานี่ ขอเกาะหน่อย ไอ้แม่ จะขึ้นไปทำไม คุณเอ้ย แค่นี้ก็เลิกพี่น้อง ขาสั่นแล้ว